ต้อนรับแฟนรายการมวยดีมวยไทยสู่วิกแอร์อ่างยักษ์เวทีมวยราชดำเนินครับค่ำคืนนี้เป็นบรรยากาศของศึกมหาชนวันทรงชัยนัดยิ่งใหญ่แค่ค่าตัวนักมวยในคู่แรกก็ปาเข้าไปแสนเจ็ดแล้วครับแฟนมวยจึงเข้ามาตอบรับกันแบบแน่นวิกวันนี้ผลการชกเป็นอย่างไรภาพความมันความเร้าใจแค่ไหนติดตามได้บนเวทีครับ เริ่มต้นด้วยจังหวะการน็อกของก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีในมุมแดงวันนี้ต่อน้ำหนักให้ถึงสองปอนด์แต่สวนหมัดซ้ายส่งร่างของไข่หวานเล็กต่อหลักสองร่วงลงไปนอนได้ในยกที่สาม ต่อที่คู่ค้ำของรายการเป็นการชิงแชมป์มวยไทยรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทที่ว่างของเวทีมวยราชดำเนินระหว่างปืนกลต่อสุรัตน์ในมุมแดงรองแชมป์อันดับหนึ่งวันนี้ต่อน้ำหนักให้ประจันบานสจวิชิตเมืองแปดริ้วหนึ่งปอนด์ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์แถมยังมีเงินรางวัลเดิมพันพิเศษถึงหนึ่งล้านบาทคู่นี้เป็นการดวลแข่งระหว่างซ้ายของปืนกลกับขวาของประจันบานแลกกันแบบทีต่อทีสลับวงในแรกชิงเหลี่ยมกันแบบครบเครื่องหมดสามยกเป็นประจันบานที่ดูดีกว่าขึ้นยกสี่ปืนกลฉายแววแข้งซ้ายแบบได้น้ำได้เนื้อหักเหลี่ยมหักล้มจนประจันบานสู้ไม่ได้ครบยกปืนกลเลยเอาชนะคะแนนไปได้ได้ครองเข็มขัดแชมเปี้ยนแถมงาบเงินล้านกลับบ้าน ปิดท้ายด้วยคู่เอกนำรายการชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์มุมแดงขวัญใจนักศึกษาแสงมณีสอเทียนโพขอไฟล้างแค้นกับพรานศอกหน้าเดียวเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหลังแพ้ในไฟต์ก่อนหน้านี้สามยกแรกเป็นเจ้าบอลแสงมณีที่ต่อยแบบเลือกเป้ายังกับเมืองไทยเป็นกระสอบทรายปลายยกสามโดนทั้งหมัดทั้งถีบหน้าจนร่อแร่ดีที่ระฆังช่วยชีวิตเอาไว้ได้ยกสี่แสงมณียังโชว์ไม่เลิกมีหมัดมีแข้งแถมมีก้านคอจนกรรมการทนไม่ไหวต้องจับยุติการชกไปในยกที่สี่ชนิดสู้กันไม่ได้ล้างแค้นได้แบบสะใจปิดฉากศึกวันทรงชัยที่วันนี้สามารถเก็บค่าตั๋วได้กว่าสามล้านหนึ่งแสนบาทหมดเวลาสำหรับมวยดีมวยไทยวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ